งาน Asean Mice สองพันเจ็ด มหกรรมธุรกิจการจัดการประชุม การจัดงานแสดงสินค้านานาชาติ ในระดับ Asean ครั้งแรกในประเทศไทย เพื่อแสดงให้เห็นถึงความพร้อมศักยภาพของประเทศไทยในการเป็นศูนย์กลางไมซ์ระดับนานาชาติครับ ในพื้นที่กว้างขวางของเมืองทองธานีแห่งนี้ครับ ได้ประกอบไว้ด้วยผู้ประกอบการจากสถานธุรกิจต่างๆ ที่เกี่ยวกับการจัดการประชุมและการจัดแสดงสินค้า และก็ได้แบ่งออกเป็นโซนต่างๆ มากมายเลยครับ พร้อมเข้าร่วมสัมมนา Workshop Mice Industry of the Future พร้อมรับฟังทัศนะ กรณีศึกษาและประสบการณ์ความสำเร็จของบุคคลที่มีชื่อเสียง และยังได้สัมผัสกับกิจกรรมการแสดงที่หลากหลายบนเวทีที่น่าตื่นตาตื่นใจครับ สัมผัสประสบการณ์ Mice ได้ในงาน Asean Mice สองพันเจ็ด ตั้งแต่วันที่ แปด ถึง สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ เวลา สิบ นาฬิกาถึง สิบเก้า นาฬิกา ณ Challenger สอง Impact เมืองทองธานีครับ รวบรวมทุกสิ่งที่คุณอยากรู้ โอกาสทางธุรกิจและความก้าวหน้าทางอาชีพที่อินเทรนด์ในขณะนี้ และกลับมาพบกับเรื่องราวดีๆได้ใหม่ใน What's Happening ครับ